สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็คือเลขจาก ต่างประเทศนะครับเลขจากต่างประเทศนะ มีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่ะเก็บไปเลยนะครับห้ากับหกนะ ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าสามสามห้าครับ เลยไปหน่อยหนึ่งเผื่อมันเลยเถิดครับประมาณนี้นะครับ จบไปนะครับ หกหนึ่งหกสองหกสามนะครับหกหนึ่งหกสองหกสามนะ เจ็ดไปเจ็ดไปนะครับหนึ่งหกสองหกสาม ชุดวินก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้ากับหกนะครับไปนะครับตามนี้นะเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสองยามครึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็ ที่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ